ขอสวัสดีพี่น้องทุกท่านด้วยนะพบกับ
ในโอกาสราม
รีวิวจิกๆแล้ว อุ้ยวันนี้
ฉันเป็นผู้ชายอย่าง
จะชื่อปิดนะ วันนี้เดี๋ยวเราจะเล่นเซิร์ฟอีก
ผู้ชายอย่างเรา ใจแข็ง แต่ก็ใช่ว่าจะไม่รู้จักอ่อนไหวนะ
อย่ามีปัญหาวะ ปิด
เหตุการณ์ในครั้งนั้นน่ะ มันคงกระทบใจดาวไม่น้อยเลย
โอเค ไม่เป็นไร ก็โอเคนะเราจะมาสอนการทำ
ดิฉันก็ไม่ได้จะเอาผิดรามนะคะ
เกมหมดแล้วนะ
เพียงแต่
จะ
ฉันคิดว่า
ไม่ทำง่ายมาก
เราน่าจะเรียกร้องความเป็นธรรมให้กฐินบ้าง
โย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  โว้เท่จัด
ฉันขอนะแม่
แม่งเท่เลย
ท่าน
แต่เราจะไม่เอาแบบนี้ก่อนนะฮะเราต้อง
ทันที่ลูกกับ ฉันครั้งนั้นครั้งแรก
สร้างตู้เกมมาก่อน
แต่คราวนี้ฉันเชื่อว่า
เอ้ย เสร็จ
กระถินจะเปลี่ยนใจดาวแน่
ก็ลงมาได้แล้วนะฮะ เราจะใช้บล็อก diamond นะฮะ แล้วก็ บล็อกสีแดง แล้วก็ แผนที่นะ
ใจแป้ง
อ้าวแผนที่หาย
นายต้องเชื่อฟังคำสั่งเท่านั้น
แผนที่อยู่ไหน โอ้นี่
จะดีเหรอครับอา
เหนื่อยจริงๆเลย
ยังไงผมก็อาศัยเขาอยู่ หน้าที่ของแกคือตั้งใจเรียนให้ดี
แล้วก็มาทำก่อนแล้วค่อยไปเอารูปนั้นมานะ
ความรู้ต่างๆที่ทำ ไม่ได้ แล้วมันก็เป็นสมบัติที่สำคัญที่สุดที่จะติดตัวแกไปจนวันตาย ไปหน้าไหนก็แย่งของแกไม่ได้ ไอ้บ้า
ก็โอเคนะก็ทำเสร็จแล้ว เราก็มาทำใช้ปุ่มนะ
ผู้หญิงคนนั้นน่ะ ไม่ใช่คนที่แกพร้อมที่จะเดี๋ยวนี้มันไม่มีแล้ว
อันนี้เหรอที่หยอดตังค่ะ
ใช่ ถ้าจะนับถือกัน ก็ให้นับถือที่ความดี
หยอดตังแล้วเป็นรูป
ไม่ใช่ไอ้อะไรจอมปลอม
รูปเห็ดแล้วกันค่ะ แล้วก็ไปเอารูปนั้นมา ไปสปีดลังปู ลงให้มันถ่ายให้ดูตรงนี้ เราก็ได้ตู้เกมมาแล้วนะไอตู้เกมแล้วนะฮะ โย ที่กิน เราก็จะห่างส่งบอกนะ ก็โอเค ปิดเราจะปิดไว้ก่อนค่ะ